มีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นในตลาดหุ้นครับ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มกัญชา ที่จู่ๆก็พุ่งทะยานขึ้นมาแบบ โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วอะไรคือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นครั้งประวัติศาสตร์นี้ นี่แหละครับ ตัวเลขที่เป็นประเด็นสำคัญของเรื่องทั้งหมด 55% ลองนึกภาพตามนะครับว่ากองทุน ETF กัญชา ราคาพุ่งขึ้นเกือบ 55%ภายในวันเดียวนะครับ นี่คือการปรับตัวขึ้นที่แรงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของกองทุนนี้เลยทีเดียว คำถามก็คือ แล้วทำไมล่ะ อะไรที่มันเป็นตัวจุดชนวนให้ราคาพุ่งพรวดขึ้นมาขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ต้องบอกว่าการพุ่งขึ้นของราคาครั้งนี้มันไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามกลไกตลาด แต่มีแรงขับเคลื่อนสำคัญมาจากข่าวใหญ่ที่ออกมาจากวอชิงตัน ตัวกระตุ้นหลักๆ เลยนะฮะไม่ใช่การออกกฎหมายใหม่จากสภาที่ต้องผ่านขั้นตอนยุ่งยากอะไรเลย แต่เป็นแค่ความเป็นไปได้ที่จะมีการออกคำจากฝ่ายบริหาร แค่ข่าวนี้ข่าวเดียวเท่านั้นแหละครับ ก็ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นกันยกใหญ่เลย เอาละครับ แล้วการเปลี่ยนประเภทจาก 1 ไปเป็น 3 เนี่ย มันสำคัญยังไง ทำไมตลาดถึงตอบรับซะขนาดนี้ นี่แหละครับ คือกลไกหลักที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด คืออย่างนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยกัญชาถูกจัดเป็นยาเสพติดประเภทที่ 1 เลยนะ คือกลุ่มเดียวกับยาเสพติดร้ายแรงอย่างโคเคนเลยครับ แต่ข้อเสนอใหม่ที่กำลังเป็นข่าวเนี่ยจะปรับลดลงมาเหลือแค่ประเภทที่ 3 ซึ่งมันคนละเรื่องเลยครับ การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ตลาดกัญชาเพื่อการแพทย์เนี่ยถูกกฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลย และจุดนี้แหละครับที่เป็นคีย์สำคัญที่สุดเลย ก็คือการเปลี่ยนแปลงนี้มันทำได้เลยผ่านคำสั่งของฝ่ายบริหาร ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการออกกฎหมายในสภาให้มันซับซ้อนวุ่นวาย ซึ่งในทางการเมืองแล้ว มันมีความเป็นไปได้สูงกว่ากันเยอะเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ผลกระทบในเชิงการเงินจริง ๆ จังๆ กันบ้างดีกว่า จุดนี้แหละครับที่เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนเกมของทั้งอุตสาหกรรมเลย คำพูดของคุณทิมซีมัวจาก Fast Money เนี่ยอธิบายภาพได้ชัดเจนมากครับ มันเหมือนโดมิโนตัวแรกที่กำลังจะล้มลง แล้วเดี๋ยวมันจะกระทบต่อไปเป็นทอดๆเลย ภาพที่เห็นมันเหมือนโดมิโนเลยครับ ตัวแรกที่ล้มก็คือการจัดประเภทใหม่นี่แหละ พอมันล้มปุ๊บ มันก็จะไปชนตัวต่อไป ก็คือปัญหาเรื่องภาษีที่มันหนักหนาสาหัสมากๆ จะถูกปลดล็อกทันที แล้วพอเรื่องภาษีเคลียร์ โดมิโนตัวที่ 3 ก็ตามมาเลยครับ นั่นคือบริษัทจะเริ่มทำกำไรได้ มีกระแสเงินสดเข้ามาจริง ๆ จังๆสักที และตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ก็คือมันจะเปิดประตูอ้าซ่าเลยครับ ให้นักลงทุนสถาบัน หรือพวกกองทุนใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ได้ ปัญหาภาษีที่ว่าเนี่ยมันหนักหนาจริง ๆ ครับ เพราะการที่กัญชาถูกจัดเป็นยาเสพติดประเภทที่ 1ทำให้บริษัทต้องเสียภาษีจากกำไรขั้นต้นนะครับ ไม่ใช่กำไรสุทธิ ซึ่งการทำแบบนี้มันทำให้บริษัทแทบจะไม่มีกำไรเหลือเลย หรือสร้างกระแสเงินสดได้ยากมากจริง ๆ และเป้าหมายสูงสุดที่ทั้งอุตสาหกรรมรอคอยเลยก็คือ สามารถเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ ๆ ได้ครับ เพราะนั่นหมายถึงการเปิดประตูสู่เงินทุนก้อนมหึมาจากนักลงทุนสถาบันทั่วโลกนั่นเอง เอาละครับ นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้วเรามาดูเบื้องหลังทางการเมืองกันบ้างดีกว่าว่า จิ๊กซอว์แต่ละชิ้นมันกำลังถูกเอามาต่อกันยังไง
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวลือลอยๆนะครับ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่จับต้องได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่ CEO ของบริษัทใหญ่ๆ ในอุตสาหกรรมนี้ ไปประชุมกันที่มาราลาโก แล้วก็ที่วอชิงตันดีซีด้วย แถมยังมีรายงานว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ได้คุยโทรศัพท์กับประธานสภาจอห์นสันอีกต่างหาก ยังไม่พอครับ ยังมีความเห็นจากคนดังๆ อย่าง RFK Jr. หรือแม้แต่ดรออสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และที่สำคัญคือมีแรงหนุนจากหน่วยงานใหญ่อย่างกระทรวงสาธารณสุขด้วย คือทั้งหมดเนี้ยมันชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้มีมูล และกำลังถูกผลักดันอย่างจริงจังเลยล่ะครับ
ประเด็นสำคัญก็คือ การเปลี่ยนแปลงแค่ครั้งเดียวด้วยคำสั่งฝ่ายบริหารเนี่ย มันสามารถพลิกโฉมหน้าของทั้งอุตสาหกรรมได้เลย แล้วอะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปละ
ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ถ้าแค่คำสั่งของฝ่ายบริหารเนี่ย มันเป็นเหมือนโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง แล้วดึงดูดเงินทุนมหาศาลเข้ามาในวงการกัญชาได้ขนาดนี้ แล้วโดมิโนตัวต่อไปล่ะ จะเป็นการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายแบบเต็มรูปแบบเลยหรือเปล่า เพื่อปลดล็อกศักยภาพของอุตสาหกรรมนี้แบบสุดๆ ไปเลย ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ